ถ้าพูดคำว่าบุคลิก คนมักจะคิดถึงเรื่องการวางตัวให้เหมาะสม เช่น อย่าเดินหลังค่อมสิ เสียบุคลิกหมด แต่บุคลิกภาพของคุณไม่ใช่แค่เรื่องภายนอก มันเชื่อมโยงความรู้สึกนึกคิด พฤติกรรม และทำให้คุณเป็นตัวเองที่แตกต่างจากใครๆ บุคลิกภาพนั้นเป็นสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่ยังเด็ก ค่อยๆพัฒนาและหล่อหลอมประกอบสร้างคนคนหนึ่งขึ้นมา บางคนเป็นคนอารมณ์ดี บางคนขี้กังวล บางคนชอบสังสรรค์กับเพื่อนฝูง ในขณะที่บางคนก็ชอบอยู่คนเดียว ของพวกนี้นั้นแตกต่างกันไป ไม่มีอะไรเลวร้าย จนกระทั่งบางคนเริ่มพัฒนาบุคลิกภาพบางอย่าง ที่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนรอบข้างและตัวเองขึ้นมา คนส่วนใหญ่คุ้นเคยกับโรค mass mass อย่างไบโพล่าหรือโรคซึมเศร้า แต่รู้หรือเปล่าว่าผู้ป่วยที่มีบุคลิกภาพผิดปกติอย่างร้ายแรง ก็นับเป็นอาการป่วยทางจิตได้ เราเรียกกลุ่มอาการเหล่านี้รวมๆว่า Personality Disorder หรือโรคบุคลิกภาพผิดปกติ ภาวะบุคลิกภาพผิดปกติ คือการที่ผู้ป่วยมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนไปจากบรรทัดฐานทางสังคมอย่างชัดเจนมาก แต่กลับไม่มีความกังวล และไม่รับรู้ว่าตนกำลังสร้างปัญหา ภาวะรู้ตัวและไม่รู้ตัว นี้ทำให้โรคบุคลิกภาพผิดปกตินั้นแตกต่างจากอาการป่วยทางจิตอื่นๆ ในขณะที่แบบแรกนั้น suffer รู้ตัวว่ากำลังแย่และต้องการความช่วยเหลือเพื่อแก้ไข แต่แบบหลังนั้นมีแนวโน้มที่จะไม่สนใจทำให้ผู้ป่วยกลุ่มนี้มักไม่ค่อยอยากมาหาหมอ ผู้ป่วยโรคบุคลิกภาพผิดปกตินี้มีปริมาณมากถึง 6-10% ของประชากรทั่วไป ตำราแพทย์สมัยใหม่จำแนกโรคบุคลิกภาพผิดปกติออกเป็น 10 แบบ แบ่งกลุ่มใหญ่ๆเป็น 3 คลัสเตอร์ แต่เพราะอาการของหลายๆโรคมันก็ทับซ้อนและคล้ายคลึงกันทำให้จิตแพทย์เองก็ยังเถียงกันไม่จบว่าตกลงควรจะแบ่งยังไง เอาเป็นว่ามันมีอยู่ 10 แบบก็แล้วกัน เราไปดูกัน go
Who let the dogs out?
นวล 1. แบบหวาดระแวง หรือ Paranoid Personality Disorder กลุ่มนี้จะมีปัญหาในการเชื่อใจ ขี้ระแวง ขี้สงสัย ไม่ไว้ใจผู้อื่นตลอดเวลา ทึกทักไปเองว่ากำลังถูกปองร้าย หรือโดนหลอกใช้อยู่ ดูภายนอกเลยเป็นคนตึงเครียด ไร้อารมณ์ขัน ชอบโยนความผิดและกล่าวโทษคนอื่นอยู่เสมอ ตัวอย่างที่ดีของผู้ป่วยกลุ่มนี้คืออลาสเตอร์ แมดอาย มูดี้ มูดี้ไม่ได้เป็นบ้า ไม่ได้หูแว่วหรือเห็นภาพหลอน สามารถแยกแยะได้ว่าอะไรจริงไม่จริง แต่ก็ยังหวาดระแวงคนอื่นอยู่ตลอดเวลา 2. แบบเก็บตัวหรือ Schizoid Personality Disorder กลุ่มนี้จะอยากอยู่ให้ห่างจากผู้คน ไม่แยแสสังคม ไม่อยากผูกมิตรกับใคร ชมก็ไม่แคร์ ด่าก็ไม่สน เฉยเมย เย็นชา หลีกเลี่ยงการสบตา ไม่อยากเสวนากับใครทั้งนั้น ผู้ป่วยที่มีบุคลิกแบบสกิซอยด์มักจะเลือกงานที่สามารถซ่อนตัวจากผู้คนได้ เช่น ยามกะดึก เจ้าหน้าที่แลบ หรือบรรณารักษ์ ตัวอย่างของผู้ป่วยกลุ่มสกิซอยด์คือเซเวรัส สเนปที่ใช้ชีวิตหลีกหนีผู้คน เพราะต้องการอยู่อย่างโดดเดี่ยว 3. แบบแปลกแยกหรือ Schizotypal Personality Disorder ผู้ป่วยกลุ่มนี้จะโดดเด่นในฝูงชน แตกต่างจากคนรอบตัวมาก เพราะมักจะทำท่าทางพิลึกพิลั่น มีความคิดพิสดารหลงไหลในเรื่องผีสาง โชคลาง และสัมผัสที่ 6 ทั้งหลาย ความเชื่อเฉพาะตัวนี้ทำให้กลุ่ม schizotypal มีแนวโน้มจะพูดจาวกวนทำอะไรดูไม่ค่อยสมเหตุสมผล และมีโอกาสจะพัฒนาไปเป็น schizophrenia หรือโรคจิตเภทได้อีก ผู้ที่หลงไหลในเรื่องเหนือธรรมชาติ และพูดคนเดียวเป็นคุ้งเป็นแควได้อย่างลูน่าเลิฟกูดคือตัวอย่างที่ดีของผู้ป่วยกลุ่มนี้ 4. แบบก้ำกึ่งหรือ Borderline Personality Disorder ผู้ป่วยกลุ่มนี้จะมองตัวเองในแง่ร้าย และมีอารมณ์แปรปรวนมากทำให้มีปัญหาในความสัมพันธ์ได้ง่าย มีแนวโน้มจะเรียกร้องความสนใจด้วยการทำร้ายตัวเองซ้ำแล้วซ้ำอีก ชอบกรีดแขน ชอบสักลาย หรือมีเพศสัมพันธ์แบบรุนแรง เพราะไม่สามารถเติมเต็มช่องโหว่ในใจทำให้ผู้ป่วยหวาดกลัวมากว่าตัวเองจะถูกทอดทิ้ง หลายคนพัฒนานิสัยในการตัดสินคนอื่นแบบขาวดำ รักคนไหนก็จะรักสุดขั้ว เกลียดคนไหนก็จะไม่เผาผี เพราะความเชื่อใจคนอื่นเกินเหตุนี้ทำให้บางทีก็ตีสนิทกับคนแปลกหน้าได้แบบงงๆ เมอร์เทิลผีประจำห้องส้วม คือตัวอย่างของกลุ่ม borderline มีอารมณ์เหวี่ยงไปมาอย่างรุนแรง เดี๋ยวโกรธเดี๋ยวขำ แถมยังขู่ฆ่าตัวตายอยู่เป็นพักๆ ถึงแม้ว่านางจะตายไปนานแล้วก็ตาม 5. แบบฮิสทีเรีย หรือ Histrionic Personality Disorder ผู้ป่วยแบบฮิสทีเรียจะใกล้เคียงกับ borderline ตรงขยันเรียกร้องความสนใจ แต่แสดงออกมาในลักษณะของการแต่งกายที่วาบหวิว แสดงอารมณ์แบบ overacting เยอะเกินจริงไปหลายเบอร์ เมื่อไม่ได้รับความสนใจก็จะเสียอาการแบบเละเทะ เพราะลึกๆแล้วขาดความมั่นใจในตัวเอง เลยต้องดึงดูดสายตาด้วยรูปลักษณ์ภายนอก เพราะความยั่วยวนจนเกินเหตุทำให้ผู้ป่วยกลุ่มฮิสทีเรียมักจะมีปัญหาในการรักษาความสัมพันธ์ส่วนตัวเบลาทริกเลสเตรนจ์ที่ต้องการความรักจากเจ้านายตลอดเวลา คือตัวอย่างที่ดีของผู้ป่วยในกลุ่มฮิสทีเรีย 6. แบบหลงตัวเองหรือ Narcissistic Personality Disorder ผู้ป่วยกลุ่มนี้ก็คือคนหลงตัวเองว่าพิเศษสูงส่งกว่าใคร ต้องการให้ผู้คนมาสรรเสริญ ดูภายนอกเหมือนจะมั่นใจในตัวเองมาก แต่ภายในนั้นเปราะบาง และไม่สามารถรับคำวิพากษ์วิจารณ์ได้เลย หากโดนทักท้วงเพียงเล็กน้อย ผู้ป่วยกลุ่ม Narcissistic มักจะตอบโต้ด้วยโทสะ เพราะรู้สึกว่าโดนล่วงล้ำอย่างรุนแรง ผู้ป่วยกลุ่มนี้นั้นไม่มีเอมพัตตีให้กับใคร มีแนวโน้มที่จะเอาเปรียบผู้อื่น เพื่อให้ได้มาซึ่งชื่อเสียงเงินทอง กิลเดอรอย ล็อกฮาร์ต ฮีโร่กำมะลอ จึงเป็นตัวอย่างที่ดีของกลุ่ม Narcissistic 7. แบบต่อต้านสังคมหรือ Antisocial Personality Disorder ถ้าพูดว่าต่อต้านสังคม คนมักจะนึกถึงพวกที่เก็บตัว ไม่สุงสิงกับใคร แต่ antisocial ในโรคจิตเภทนั้นเป็นคนละอีกความหมาย ผู้ป่วยกลุ่ม antisocial นั้นขาดความรู้สึกสำนึกผิด สามารถก่อเรื่องเลวร้ายได้โดยไม่แคร์ความรู้สึกชาวบ้าน ทำให้มักจะมีประวัติอาชญากรรมยาวเหยียดตั้งแต่ยังเด็ก โกหก ชกต่อย ลักเล็กขโมยน้อย หรือทำผิดกฎหมายได้ซ้ำแล้วซ้ำอีก ผู้ป่วย antisocial นั้นสามารถฆ่าคนได้ตาไม่กระพริบ ไม่ใช่เพราะว่าเขาเป็นคนเลวทรามต่ำช้า แต่เพราะว่ามีสมองที่ผิดปกติ ขาดความสามารถในการสำนึกผิดได้เหมือนกับคนทั่วไป ผู้ป่วยกลุ่มนี้จึงมีชื่อเล่นที่เป็นรู้จักมากกว่าว่าไซโคแพทพบได้มากในกลุ่มผู้บริหารระดับสูง เพราะความมีเสน่ห์ น่าหลงไหล สามารถดึงดูดคนอื่นให้เชื่อใจ และแทงข้างหลังได้ง่ายๆ แบบไร้ความรู้สึก ตัวอย่างที่ดีของกลุ่มนี้ก็คือคนที่คุณก็รู้ว่าใคร มีเสน่ห์ดึงดูดใจคนรอบข้าง ข้อเสียของกลุ่ม antisocial คือมักจะใจร้อน และมีแนวโน้มที่จะใช้กำลังกับคนใกล้ตัว 8. แบบย้ำคิดย้ำทำหรือ Obsessive Compulsive Personality Disorder คือพวก perfectionist ทุกอย่างต้องเป๊ะ ไม่ยอมประนีประนอมไม่ว่ากับเรื่องใดๆ เลยมีปัญหากับคนไปทั่ว แต่เพราะความเป็นระเบียบแบบแผนทำให้ผู้ป่วย OPCD หลายคนเรียนเก่ง หน้าที่การงานดี และประสบความสำเร็จในชีวิต Obsessive Compulsive Personality Disorder หรือ OCPD แตกต่างจาก OCD ตรงที่ภาวะรู้ตัวและไม่รู้ตัว ในกลุ่ม OCD คนไข้ไม่สามารถห้ามอาการย้ำคิดย้ำทำของตัวเองได้ แต่ก็ไม่ได้ชอบและอยากจะรักษาให้หาย ในขณะที่ OCPD คนไข้ไม่รู้สึกอะไร เพราะ Personality นั้นเป็นส่วนหนึ่งของคุณมากจนไม่ทันสังเกต โดโลเรส อัมบริดจ์อาจารย์ใหญ่หน้าเนื้อใจเสือ เป็นตัวอย่างที่ดีของผู้ป่วย OCPD เพราะต้องการให้ทุกอย่างอยู่ใน control ของตัวเอง และ enjoy การควบคุมนั้นด้วย 9. แบบหลีกเลี่ยง หรือ Avoidant Personality Disorder ในขณะที่แบบ Schizoid หลีกหนีผู้คนเพราะไม่ต้องการความสัมพันธ์ แบบ Avoidant ก็ปลีกตัวเหมือนกัน แต่มาจากความกังวลและกลัวเกินกว่าจะเข้าสังคมได้ ผู้ป่วยกลุ่มนี้นั้นขี้อาย มองตัวเองต้อยต่ำ ความมั่นใจติดลบ แทนที่จะถูกปฏิเสธ ชิงหนีซะเองยังจะดีกว่า ผู้ป่วยกลุ่ม Avoidant มักจะ sensitive มาก เพราะถูกครอบงำด้วยความคิดว่าตัวเองไม่มีอะไรดี รูเบียส แฮกริดเข้าข่ายผู้ป่วยในกลุ่มนี้ ได้เลื่อนขั้นเป็นอาจารย์ก็ไม่มั่นใจ อยากจะผูกมิตรกับใครก็ไม่กล้า 10. แบบพึ่งพาหรือ Dependent Personality Disorder ผู้ป่วยกลุ่มนี้จะอ่อนแอ ชักจูงง่าย ขาดความมั่นใจในตัวเองเป็นอย่างมาก ไม่อยากเป็นผู้นำ ขอทำตามคนอื่นอย่างเดียว ผลที่ตามมาก็คือไม่กล้าปฏิเสธใคร เพราะกลัวว่าคนอื่นจะไม่ยอมรับ หมกมุ่นอยู่กับความคิดว่าตนจะถูกทิ้ง หากความสัมพันธ์นั้นใกล้จะจบลง ก็จะรีบมองหาคนใหม่มาแทน เพราะไม่สามารถอยู่คนเดียวได้ ต้องการที่พึ่งพิงตลอดเวลา ผู้ป่วยแบบพึ่งพามักจะมีประวัติการหย่าร้างยาวเหยียด และมีแนวโน้มที่จะรีบแต่งงานกับคนที่คบกันได้ไม่นาน แต่กลับกลายเป็นว่าต้องติดอยู่ในความสัมพันธ์เฮงซวยแบบ abusive relationship แทน ปีเตอร์เพติกรูถูกทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจ แต่ก็ไม่หนีไปไหน คือตัวอย่างของผู้ป่วยในกลุ่มนี้ การวินิจฉัยความผิดปกติทางบุคลิกภาพนั้นทำได้ยาก เพราะแต่ละโรคก็มีความใกล้เคียง ต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญในการแยกแยะความแตกต่าง หากแสดงอาการแค่บางเวลาก็อาจจะยังไม่ใช่ แต่ถ้าเป็นมาตลอดและก่อปัญหาในความสัมพันธ์กับคนรอบตัว หน้าที่การงานก็สันนิษฐานได้ว่าอาจจะเข้าข่าย สาเหตุของโรคบุคลิกภาพผิดปกตินั้นยังไม่มีใครรู้ได้แน่ชัด อาจเกี่ยวข้องกับสมองส่วนฮิปโปแคมปัสหรืออะมิกดาลา แพทย์ส่วนใหญ่ลงความเห็นตรงกันว่าการเลี้ยงดูและพื้นฐานอารมณ์ในวัยเด็กนั้นเป็นปัจจัยสำคัญ งานวิจัยในเด็กแสดงความเชื่อมโยงระหว่างการล่วงละเมิดทางร่างกาย การถูกทำร้าย และการใช้คำพูดที่ฝังใจ เช่น ไม่รักแกแล้ว ฉันเกลียดแก หรือข่มขู่ว่าจะทิ้งเด็กไป พฤติกรรมเหล่านี้เพิ่มความเสี่ยงให้เด็กพัฒนาภาวะบุคลิกภาพผิดปกติขึ้นมา สูงกว่าคนทั่วไปอย่างน้อย 3 เท่า เป็นเรื่องธรรมดาหากคนรอบข้างจะรู้สึกรำคาญ หรือในกรณีที่หนักกว่า คือต้องมาคอยตามเช็ดตามล้างให้ แต่เรื่องนี้ไม่ใช่นิสัย มีที่มาที่ไป เป็นปัญหาทางสุขภาพจิตรูปแบบหนึ่ง มีผู้เชี่ยวชาญที่เข้าใจ และสามารถให้การรักษาได้ การทำจิตบำบัด คือหัวใจสำคัญของกระบวนการรักษาโรค จิตบำบัดมีทั้งแบบส่วนตัว และแบบเป็นกลุ่ม เพื่อแบ่งปันเรื่องราว แลกเปลี่ยนกำลังใจกับคนที่ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน และแบบครอบครัวที่นักจิตบำบัดสามารถให้ความช่วยเหลือสมาชิกคนอื่นๆได้ เพราะไม่ได้มีแค่ผู้ป่วยที่จะได้ประโยชน์ การจ่ายยาเป็นเรื่องปกติ เพื่อปรับสมดุลเคมี บรรเทาอาการจากหนักเป็นเบา การฝึกสติก็ได้รับความนิยม เพราะหากผู้ป่วยมีสติติดตามอารมณ์ของตัวเองได้ ก็อาจช่วยหยุดยั้งพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ต่างๆ โรคบุคลิกภาพผิดปกตินั้นมีความซับซ้อน แต่สามารถรักษาได้ ภาวะ ego syntonic หรือภาวะไม่รู้ตัวจะเป็นเรื่องท้าทายสำหรับทั้งเจ้าตัวและคนรอบข้างในการบำบัด การค่อยๆพูดคุย ค่อยๆแสดงความห่วงใย ค่อยๆสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ จะช่วยมอบความอบอุ่น ความปลอดภัย ทำให้ผู้ป่วยเชื่อใจ และสามารถเข้าสู่กระบวนการรักษาอย่างต่อเนื่องได้ในที่สุด